ไป สิพา เอฟ ซี เดินไปถ้ำโคนอนทางนี้เนาะ อีกฝั่งหนึ่ง เอามาฝั่งทางด้านหลังเนาะ ถามเพิ่นว่า ทางนี้ก็ไปหอดเพิ่นว่า ต้องพา เอฟ ซี ลงไปดูทางอีกหน่อยเนาะ ก่อนก่อนจะกลับลงไป อันนี้เป็นลานหินอยู่เนาะ ถ้ำโคนอนเพิ่นว่าเนาะ ขึ้นไปเบิ่งเนาะครับ ตรงนี้เนาะ ที่คนมาไหวก็สิตรงนี้แหละเป็น สถานที่หลักเนาะ อาจจะเป็นตรงกลางของ ถ้ำแสงเพชรเนาะครับ ตรง ไปต่อเนาะครับ ขึ้นหลังภู นี่ครับมาทางนี้เนาะ นี่เป็นทางขึ้นแล้วเนาะ จะมีทางมาให้อยู่ไปจะขึ้นมาข้างบน แต่ว่าส่วนมากก็คือสิว่าจะขึ้นมาหรอกเนาะ มันก็เป็นภูเขานี่แหละครับ คล้ายๆภูเนี่ย นี่ครับ นี่แหละครับ บริเวณหลัง ถ้ำแสงเพชรเนาะครับ พา เอฟ ซี มาดูด้านหลังเนาะ หลังจากดูถ้ำด้านล่างแล้วก็มาดู ด้านหลังถ้ำแสงเพชรเนาะครับ นี่แหละครับ คล้ายๆภูทั่วไปเห็นแหละครับ ถ้าใครอยากดูก็ขึ้นมาได้เนาะครับ เพิ่นบอกว่าขึ้นมาได้ว่าซั่น ก็เลยพา เอฟ ซี ขึ้นมาดู นี่ครับ มา ถึงนี่ก็ ได้ยินแต่เสียงรถเนาะ ไกลอยู่รถ ตรงนี้ ค่อนข้างจะ สั้นเนาะตรงนี้ นี่แหละ ถ้ำที่เฮา ถ้ำที่เฮาเลาะมาเนาะจากพูน ตรงนั้นที่เป็นที่เป็นก่อ เป็นหลังคาเนาะเป็นเพดานถ้ำแสงเพชรเนาะตรงนั้น นะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี เดินไปโน่นเนาะ เดินไกลนี่ไล่บ่ได้เนาะเพราะว่า มันสั้น มันลื่นตรงนี้ ว่าว่าพลาด บ่มีแต้วคอเลย นะครับ นี่มาใช่ นี่เด้ อ๋อ ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดขั้น กันน้ำให้มันไหลมานี่เนาะพอไหวมันไหลลงหลังคาเนาะ บ่แม่นหลังคาดอกคล้ายๆ เพิ่นก่อเป็น ไว้ ก่อเป็นเพดานไว้เนาะ ตรงนั้น ขอบอ่ามุ้งตรงถ้ำแสงเพชรเนาะ นะครับ แต่ว่า เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปยืนตรงนั้นเนาะแต่ว่าเฮาขึ้นมาข้างบนที่ใด บนภูนี่เนาะ นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ ถ้ำแสงเพชรเนาะครับตรงที่เรายืนอยู่นี่ ตรงนี้เพิ่นก็ มาก่อสร้างมันไว้เนาะปูนไว้ บ่ให้น้ำบ่ให้หินหยังไหลลงไปเนาะครับ โน่นแล้วก็ยาวไปโน่นแล้ว ยาวไปโน่นข้างตรงนี้เพิ่นบ่ให้ไผขึ้นมาเนาะตรง เฉพาะ ผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเนาะขึ้นมาได้ตรงนั้น แต่ว่าเพิ่นให้แนะนำให้ขึ้นมา ดูทางทางอื่นเนาะ เรียบๆเขาขึ้นมา นี่แหละครับมันก็ยาวมาพี่ละ เพิ่นเฮ็ดน้ำ เฮ็ดแนวกั้นน้ำไว้เนาะ บ่ให้ฝน บ่ให้น้ำมันไหลลงเนาะเวลาฝนตกมันใช้มันไปไหลลงอีก เลยไปอีกเนาะวางบ่ได้ก่อสร้าง เลยไปบ่ให้ไหลลงวาง ถ้ำแสงเพชรเนาะครับ นี่ล่ะ ก็ยาวมาพี่ละถ้ำแสงเพชร แต่ตอนนี้อยู่บน หลังเขาเนาะ ห่อนคือกันเนาะ ขึ้นมาข้างบน นี่นะครับ ถึงตรงนี้ นี่แหละ นี่ตรงนั้นแหละครับ ตรงเข้ามาก็ได้เนาะ ข้างล่างหน้าสิมีรถมาเนาะ ครับบนเขา ก็คือคือ เขาทั่วๆไปเนาะครับ อันนั้นก็เป็นยังเป็นเขาขึ้นไปอยู่เนาะ อาจจะเป็นทิวเขาไปเลยเนาะ โอ้ว่าสิมีผู้ใดขึ้นมาหากินบ่แถวนี้ ไปบ้านนี้ กลับลงไปเนาะ มันเหมือนเขาที่เราคุ้นเคยเนาะก็บ่อยาก เดินไปไกลเนาะ ไป เอฟ ซี ลงข้างล่างคือเก่าเนาะครับเนาะ ไปเจอกันข้างล่าง บ้านนี้ ตรงนี้เนาะ ที่คนมาไหวก็สิตรงนี้แหละเป็น สถานที่หลักเนาะ อาจจะเป็นตรงกลางของ ถ้ำแสงเพชรเนาะครับ ตรง ไปมาก็ มาไหวตรงนี้แหล้วเนาะ รูปเพราะว่ามีรูปหลวงปู่คนอยู่นี่เนาะ ไป สิพา เอฟ ซี เดินไปถ้ำโคนอนทางนี้เนาะ อีกฝั่งหนึ่ง เอามาฝั่งทางด้านหลังเนาะ ถามเพิ่นว่า ทางนี้ก็ไปหอดเพิ่นว่า เดินดูป่าดูนี่ไปเพิ่นว่า แล้วก็สิเลยสิพา เอฟ ซี เดินไปทางนี้ลองเบิ่ง พอย้อนกลับไปก็ย้อนกลับไปทางเก่าแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ พา เอฟ ซี เดินดูธรรมชาติไปเนาะครับ นี่ละ โอ้มื้อนี้ก็มา วัดถ้ำแสงเพชรเนาะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำเนาะเพิ่นกันน้ำให้มันไหลลง พุ่นเนาะ เบิ่งนกเบิ่งอันนี้ไปเนาะตามธรรมชาติ เงียบสงบเนาะ มันเงียบสงบเงียบเสียง รบกวนอื่นๆเนาะลงไปหลายมีแต่เสียง เสียงธรรมชาติเนาะ โอ้ย แล้วก็เป็นสันเขาเนาะ สันเขาไปทางนั้น สีดูธรรมชาติเนาะครับ <coughs> เสียงจักจั่นเสียงแมงอีเนาะบ้านเฮา หัวมาก็ยังเนาะนี่ หมากอะไรเอ่ย ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะครับ ใหญ่ขนาด ทางเดินนี่ก็สะดวกสบายเนาะครับ เพิ่นทำเป็นทางปูน ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นสูงๆเนาะ สามสิบเมตร ทางฝั่งซ้ายมือนี่สิเป็น คล้ายว่าสิเป็นนั่น สันเขาก็ สันเขาก็ว่าได้เนาะแต่บ่สูงเนาะ เป็นลาดๆขึ้นไป ทางขวามือนี่ก็จะเป็นนั่นละทางลงลงค่ะ แบบค่อยตีนเขาเนาะ นี่เป็นทางเดินไปถ้ำโคนอนเนาะครับอีกข้างหนึ่งเนาะ ก็เดินเข้ามาถึงถ้ำแสงเพชรแล้วเฮาสิบ่ย้อนออกกลับออกไปทางนั้นเนาะเฮาก็อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็สิเดินดูนก ดูธรรมชาติไปเนาะครับ แถวนี้ ก็เป็นก็ เป็นตีนเขาเนาะทางนี้เนาะ ทางเดินก็สะดวกสะดวกเนาะครับ เดินดูธรรมชาติเดินดู เดินฟังเสียงนก เสียงจักจั่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ทางลาดขึ้นเนาะ นี่ครับ มาติดเขานี่ก็ยังเลือกอยู่ได้เนาะ มันบ่เลือก ตรงนี้ ไก่พายหินเนี่ยเนาะตรงนี้เนาะเดินมานี่ แต่บ่มีถ้ำมีหยังเนาะ มีแต่ผาหินธรรมดาเนาะ เหมาะที่มาเดินดูธรรมชาติเนาะครับ ครับเนี่ย ไป เอฟ ซี เดินมา มาดู หลังจากไปถ้ำแสงเพชรแล้วนะครับ ก็เดินอ้อมมาอีกครั้งหนึ่ง เดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ สิพา เอฟ ซี มาดูถ้ำโคนอน ตัวนี้ก็เป็นนาผาเนาะตรงนี้ นี่ก็เป็นนาผา นาผาสั้นลีเนาะทางนี้ นะครับ ทางนี้ ก็จะเป็นที่น้ำไหลเนาะมีเป็นต่อท่อลงมา นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นนาผา เป็นนาผามาแต่ไกลพุ่นเนาะ นี่ครับ ว่าจะเป็นหนาผากับโบแมน เป็นกับคล้ายๆกำแพงอะเนาะเพราะมันยืดออกมาโบหลายตรง ตรงนี้ก็มีอยู่ ที่เพิ่นพักอยู่บน ใช้ถ้ำโคนอนเขายังท่านได้เห็นเนาะ ตรงนี้บ่ น่าจะเป็นตรงนี้นี่ล่ะ โอ้ ตรงนี้เพิ่นก็เฮ็ด เป็นลานจอดรถนั่งเนาะ อาจจะเป็นลานจอดรถให้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะ เพราะว่าไผสิขับรถเข้ามาเลยก็ได้ครับถึงที่เลย แต่ว่ามื้อนี้สิพา เอฟ ซี ย่าง ดูธรรมชาติเนาะ ถ้ำโคนอนนี่ ทางไป ถึงแล้วครับ ถ้ำโคนอนเพิ่นว่าเนาะ ขึ้นไปเบิ่งเนาะครับ เนาะ ที่จริงเป็นถ้ำงัวนอนเนี่ยเนาะ เนาะ เนาะครับ ครับ ถ้ำโคนอนเป็นว่านี่ โค ถ้ำบัวนอนแล้วเนาะ นี่เนาะ ตรงกลางถ้ำเลยเนาะ นี่นะครับ ผนังถ้ำกันแนวนี้แหละครับ พุทธรูปเนาะ อันนี้น่าจะเป็นพระทังคจายเนาะจำได้พระจีนเนาะ หลวง พระหลวงพ่อมันมั้ง ครับ ครับนี่คือ ถ้ำโคนอนเนาะครับเนาะ ไอ เอฟ ซี มาถึงแล้วเนาะครับ จากถ้ำแสงเพชร มาถ้ำโคนอนเนาะครับ ตรงนี้มีทางขึ้นอยู่เนาะ จะขึ้นไปเบิ่ง ได้ทางให้ขึ้นอยู่ เพิ่นคือสิบ่ว่าหยังเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางขึ้นอยู่แล้ว โน่นครับพระ พระยืนเนาะ ทางไปทางนี้เนาะ ข้างบนนี่ก็ มีสิ่งก่อสร้างอยู่เนาะ โอ้ ทางนี้ก็มีทาง ลงไปย่างเล่นอยู่เนาะ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนเนาะ ทางพระเพิ่นยืนอยู่นี่ก่อน นี่ครับ สถานที่เพิ่นล้อมไว้เนาะ ขึ้น พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเนาะ เข้าทางนั้นก็ได้เนาะ นี่ก็ แม่ธรณีเนาะ เทิงก็มีเนาะ นั่นก็เป็น ถ้ำฤาษีเป็นฤาษีอยู่ มีครบเนาะครับขึ้นมานี่ ฤาษีเนาะ ตรงนี้ นี่ก็มีเนาะ หาสถานที่บันทึกภาพยากเนาะครับเพราะว่าองค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่อีหลีสูง โอ้โหทางนี่เพิ่นไปใส่เนาะ เพิ่นบ่ได้เขียนบอก ทางกลับวังเก่าเพิ่นจังไดเนาะ เดี๋ยวสิกลับทางเก่าดีกว่าเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า สิไปไสเนาะตรงนี้ ก็กลับทางเก่า ต้องพา เอฟ ซี ลงไปดูทางอีกหน่อยเนาะ ก่อนก่อนสิกลับลงไป อันนี้เป็นลานหินอยู่เนาะ ลานหินน้ำไหลลงมาเนาะครับ อ๋อ ก็เป็นกำแพงวัดเนาะมาสุดทางนี้ เป็นลานหินซื่อๆเนาะครับ อันนี้น้ำไหลลงไปหันเนาะ ไปก็ไปเป็นกำแพงวัดซื่อๆเนาะ บ่มีหยังมีกำแพงวัดเฉยๆ ไปเอากลับทางเก่าเนาะบาดนี้ เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้เนาะ มาก็มาขึ้น ไปดูถ้ำ ถ้ำโคนอนเนาะครับ แล้วขึ้นไปด้านหลังเนาะไปพระองค์ใหญ่ พระยืนองค์ใหญ่ทางนั้นเนาะบัดนี้เราก็สิกลับ เราสิกลับมาทางนี้เนาะบัดนี้เนาะ เราสิบ่อ้อมกลับไปทางเก่า กลับดูธรรมชาติ ไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็เป็นห้องเป็นน้ำไหลลงมาเนาะ ผู้ใดเหนื่อยผู้ใดเดินมาไวก็ขับรถเข้ามาเลยครับ แต่เมื่อนี้ พา เอฟ ซี มาดูเนาะ ดูธรรมชาติเนาะ ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆเนาะ ใหญ่อีหลี ของเขาเลยนะ เอฟ ซี ดูเอา นี่ครับ นี่พา เอฟ ซี มา เที่ยวถ้ำแสงเพชรเนาะครับ พอได้ยินสื่อก็ ลองมาดูเนาะ เป็นครั้งแรกที่มาคือกันนะครับ เป็นน้ำ ตรงนี้ไหนเป็นคลองน้ำไหลเนาะ ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆลมลื่น ถ้าเข้ามาเดิน ในพื้นๆบ่ได้อยู่บนเขาอัน ที่เอาขึ้นไปเนี่ย แทบจะบ่ได้ยินเสียงรถเนาะ เพราะว่าห่าง จากทาง เข้ามาอัน ทางถนน สายสองศูนย์สอง แค่สองกิโลเมตร เข้ามาข้างในมีแต่ป่าเนาะ มีแต่เสียงนก อันนั้นมือ นี่มาถึงทางที่เรา เดินไปทางนั้นเนาะ สายลุยเนาะครับ โมเมนต์สายสบายสบายสายลุย โอเคเราก็เดินไปหันเนาะ แล้วก็อ้อมไปโน่นเลย แล้วก็อ้อมออกมานี่เนาะ พอต้นนี้ก็ไปทำโคนอนได้เนาะตรงแถวมานี่ พอมันอ้อมไปเลยถ้าไปทางนั้น ก็ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆเนาะทางนั้นเนาะครับ วันนี้ก็เขาก็สิกลับละเบิ่งเบิดทุกอย่างนะเนาะ หมดแล้ว รถเขาก็จอดอยู่นั่นละ คู่ใจ คลิกคู่ใจเนาะครับ ไปใส่ไปกัน ยังบ่เคยล้วนเนาะ นั่งสบายสบายอยู่ ครับสำหรับคลิป วัด ถ้ำแสงเพชรก็ จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะครับเพราะว่าเดิน ไปจนรอบแล้วเนาะครับพา เอฟ ซี ไปดู ต้องถ้ำแสงเพชรถ้ำโคนอนเนาะครับที่จุดหมายที่พา เอฟ ซี มาดูวันนี้ก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ไปทำคลิปใหม่ๆมาให้ได้ดูอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าคอยเจอกันใหม่สวัสดีครับ